พันก็เข้ายาว
เขาสวยนะ นี่แม่เขานะครับสาย บอยอุบล
บอยบน
กับเจ้ารัก
ไอ้เจ้าหลัก
แล้วก็ผสม
มาริโอ
มาริโอได้มาเป็นตัวนี้
อัน
เป็นตัวนี้ครับลูกเจ้ามาริโอ แม่เป็นบอยอุบลกับเจ้ารัก ดูหูดูใบใช้ได้ แข้งขาหุ่น ได้เลยครับแข็งแรงเนาะ
แข็งแรงแข็งแรง
ชีวิตเขาดูแลดีนะครับผมให้ยืนคอก กลางมุ้งให้ตลอดเวลา
ตอนนี้
สวัสดีครับนวิทย์สวัสดีครับ
ว่าดีครับ
วันนี้กลับมาที่คอกของนวิทย์อีกรอบนึงนะครับ พอดีมีFC เนาะที่เขาเคยดูคลิปไปแล้วสอบถามนวิทย์เข้ามาว่า ในคอกมีลูกเจ้ามาริโอกี่ตัว
ครับ
ก็คือเขาอยากจะเห็นตัวชัดๆเนาะ
อยากเห็นตัวชัดๆ
ว่ามีทายาทเจ้ามาริโอตัวไหนบ้างทั้งตัวผู้ตัวเมียเนาะ ก็เลยพามาดู
ตอนนี้ตัวเมียตัวเมีย
อันนี้ตัวเมีย
ตัวเมีย
ตัวนี้ชื่ออะไรครับผม
ดาวเรือง
อันนี้เจ้าดาวเรืองนะ จากที่เราได้ลงคลิปของนวิทย์ไปนะก็มี FC ได้สอบถามเข้ามา หลากหลายเลยจากหลายจังหวัดเลยเนาะ
เยอะเยอะเยอะ
ว่าอยากจะเห็นชัดๆอยากจะให้ดูว่าข้างหน้าเป็นยังไงแล้วก็รอบๆตัวนะครับผมเป็นยังไงแข้งขาดีไหม
<laughs> ขอยัด
การดมการเดินเนาะ
ตอนนี้ ไม่มีตำหนิ
อันนี้เป็น ลูกของ มาริโอ
มาริโอ
แม่สายไหนครับผม
ใส่แม่ใส่เจ้ารัก
แม่เจ้ารัก
ใช่เจ้ารักอีกทีนึง แล้วก็อีกทียายนั่นเขาใส่บอย
บอยอุบล
บอยบนใส่บอยใส่บอย
บอยอุบลกับเจ้ารัก
แม่เจ้ารัก
เนี่ยเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไง อันนี้กี่เดือนนะครับผม
ตอนนี้ได้ 11 เดือนละ
11 เดือนนะ อันนี้มี หูก็ใบใช้ได้
จะได้
ดูกระโหลกก็สวย ตัวเมียนะ
ตัวเมีย
ดูขาดูขาเดี๋ยวถ่ายให้ดูใกล้ๆครับข้างๆเป็นยังไง
แม่กำลังท้อง
แม่เขาตัวไหนครับ
เนี่ยตัวเนี้ย
อ๋อเดี๋ยวถ่ายแม่ให้ดู
ถ่ายแม่ดูให้ก็ดูด้วยก็ได้ถ่ายแม่
นี่คือตัวแม่นะ
ตัวแม่ เข้ามาใกล้ๆกันก็ได้
นี่คือตัวแม่ครับ
ตัวแม่ ถ่ายดินลงก็ได้ไป
อันนี้
ไป
ลูกมาริโอนะ
ลูกมาริโอ
เป็นสายของเจ้ารัก
ก็รัก
แล้วก็
ไอ้บอย
บอยอุบล
บอยบน
แม่เป็นสายบอยอุบล
สายบอยบน
ดูแข้งขาครับผม
เขาบอกกันไอ้อะไรนะเจ้ารักกับเบาบน แม่เขา
สูงใช้ได้นะครับ
ลูกตัวแรก
แล้วพี่เรายืนเทียบอีกรอบนึง ยืนไทยอีกรอบนึงแล้วพี่สูง165เนาะ ยืนเทียบนะเดี๋ยวประมาณเดี๋ยว
เนี่ยประมาณเนี่ย
ประมาณถึงหูนะวิทย์ก็160ได้ประมาณ
เนี่ยงัวนี่อยู่ประมาณ100ป้าเนี่ย
150 160ประมาณนี้นะคร่าวๆนะ เขาหันตูดมาให้ดูพอดีเลยดู
นะดูหนัง
ดูจิ๋มดู เครื่องเพศ แข้งขานะครับ แข้งขาใหญ่ใช่ได้
ไม่หย่อนตัวนี้
ขาไม่ถกไม่ถอนเนาะ
ไม่เป็นไรตัวนี้ไม่มี
หุ่น โครงใหญ่ยาว กระโหลกสวย ใบสวย แล้วก็เชื่องนะ
เชื่อง
พ่อเขาเป็นมาริโอนะครับ นี่ตัวเมียนะเอาไปทำแม่บอกแม่พันธุ์ต่อได้
ถ่ายดูถ่ายตอนเดินตอนเขาจะดูวิดีโอไงล่ะยายไปเล่นไป
ปกติเขาจะ ผสมได้ประมาณกี่เดือนนะครับ
นะ
กี่เดือนผสมได้
ก็ 19 ถึง 20
19อันนี้ก็ใกล้แล้วเนาะ
19 20ก็ผสมได้
ผสมได้แล้ว เดี๋ยวทำให้มันเดินหน่อยครับ
มา
ให้มันเดินหน่อย ให้เดินให้ดูนะครับ ไม่มีปัญหานะขาถกขาถอนไม่มีเดินโชว์หน่อยเดินโชว์หน่อย
ไม่มีวัวทอดไม่เป็นไม่มีตำหนิ
รับประกันตำหนินะครับ
ตำหนิ ไม่มี
อันนี้คือถ่ายให้ FC ที่สนใจดูนะว่ามี ทายาทเจ้ามาริโอกี่ตัวในคอกนะครับ
ตอนนี้มี4ตัวมาริโอ
ตอนนี้มี 4 ตัวเนาะลูกมันที่อยู่ในคอกเนาะ
4 ตัว 4ตัว
ก็ที่ล่าสุดคือเจ้าตัว มีแบงค์
มีซับ มีแบงค์ล่าสุด
ที่ว่าเป็นตัวลายนะ
มีแบงค์ นะเอาเลย
นี่ใหญ่ใช้ได้ครับผม อันนี้ราคาได้คุยคร่าวๆไหมราคา
ยัง
อย่างเนาะ
ต้อง
ยังไงก็โทรเข้ามา
ราคายังไม่ได้บอกให้ดูต้อง
ไปดูเครื่องเพศดูจิ๋มมัน
นนแม่เขาท้อง เข้าเดือน8
เอานี่แม่เขานะ
นั่นน่ะแม่
นี่แม่เขา นี่แม่
เดี๋ยว เนี่ยเป็นเขา
นี่โชว์หน่อย
เดี๋ยวมา อันนั้นแม่เขา
เฮ้
เอา
ย
ห่วงลูก
หวง นี่แม่
เล่นลูกครับ
อันนี้ไม่คุ้นนะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ นี่ท้องอยู่ไหมครับ
ท้อง
อ๋อห่วงลูกอ๋อห่วงลูก
ห่วง
ดูแม่กับลูกนะครับดูเทียบกันสวยใช้ได้เลยแต่ดูกระโหลกจะสวยกว่าแม่นะ
กระโหลกด้วยว่า
กระโหลกจะมนเหมือนอมาริโออ่ะ
ตอนนี้ก็ท้องมาริโออีกแล้ว
อ๋อนี่ก็ท้องอยู่
ท้องมาริโออีก นั่นแหละ8 เดือนมาริโอไม่เต็ม
แม่นี่กี่ท้องนะครับ
เนี่ยท้องแรกท้องสองคือยังอยู่ในท้องอยู่
อ๋อนี่ท้องแรก
ท้องแรก
นี่คือท้องที่สอง
ท้องสอง
แม่เขากี่ปีครับแม่เขา
แม่ก็ตีว่า20 เดือนเป็นสัตว์แล้วออกมาแล้วแม่ก็อยู่ประมาณเนี่ยตอนเนี้ย20 เดือนคลอด30
30 เดือน
เนี่ย30นั่นแหละ นี่เต้
นี่จะถ่ายให้ดู
แต่ดูเข้ายาวดูเข้ายาวเข้าก็ยาว พันเข้า พันก็เข้ายาว
เขาสวยนะ มีแม่เขานะครับสาย บอยอุบล
บน
กับเจ้ารัก
ไอ้เจ้าหลัก
แล้วก็ผสม
มาริโอ
มาริโอได้มาเป็นตัวนี้ นี่ตัวนี้ครับลูกเจ้ามาริโอ แม่เป็นบอยอุบลกับเจ้ารัก ดูหูดูใบใช้ได้ แข้งขาหุ่น ได้เลยครับแข็งแรงเนาะ
แข็งแรงแข็งแรง
นวิทย์เขาดูแลดีครับผมให้ยืนคอกกางมุ้งให้ตลอดเวลา
ตัวนี้
เกี่ยวหญ้าให้กินเนาะ เกี่ยวหญ้าเป็นหลัก
หลัก กินหญ้ากินฟาง
เดี๋ยวแข้งขาสวยใช้ได้
มา
<laughs>
เล่นด้วยท่านะไป
เล่นกล้อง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 
นะ
ไปเดินเดินเดินตามเดินตามเดินตามเดิน
มา ตรงนี้มา แน่มา
เดินโชว์หน่อยเดินโชว์หน่อยไปไปไป เดิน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 
แล้วก็เดินกลับ
ขา
มานี่ก็ได้เนี่ย
ใช้ได้ครับยาวใช้ได้เลย
ที่เขาเล่นเขาจะเล่นซี่เล่นหู้เล่นดัง
แต่สีแดงใช้ได้แดงสวยแม่เขาแดงอยู่แล้ว ถ้าบวกพ่อแดงๆน่าจะแดงขึ้นเยอะ ดาวิดครับจะขอเบอร์โทรอีกรอบนึงครับดาวิดเผื่อใครสนใจให้โทรมาสอบถามหน่อย
089
089
239
239
6158
6158นะครับผมอันนี้ก็ถ่ายให้ดูคร่าวๆเนาะ อันนี้ลูกตัวหนึ่งของเจ้ามาริโอที่อยู่ในคอกนะ ใครสนใจจะขึ้นเบอร์โทรให้ติดต่ออีกทีนึงนะ โทรมาสอบถามโดยตรงได้เลยยินดีเนาะ ครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณดาวิดครับผม
ครับ ครับ
เดี๋ยวพาไปดูตัวอื่นอีกขอบคุณครับผม
ครับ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 
ครับสวัสดีครับ
ครับ โทรมาตะกี้โทรไล่เที่ยวแล้วไม่ถ่ายเข้า ชอบ เขาชอบสิ
นี่เจ้านับแบงค์เนาะ
มีแบงค์
อ๋อมีแบงค์มีแบงค์เจ้ามีแบงค์
มีแบงค์ นะเนี่ย
อันนี้เดี๋ยววันนี้เท่าไหร่
สองไอ้วันนี้
13
ทราบไหม
นี่ก็ครบเดือนแล้วเนาะ เพราะมันคลอดวันที่10เดือน8เนาะ
ครบแล้วครบเดือนแล้วเนี่ย
นี่ครบ1 เดือนนะครับผม เจ้ามีแบงค์
โอ้โห
นี่
โอ้ยก็นี่ อะไรอะท่านแฟต อย่างนี้ก็ใช้ท่านแล้ว